สวัสดีครับ ผมชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับ วันนี้ผมได้เจอรถตักของทหารช่างนะครับ รุ่น Komatsu นะครับ นี่ครับ ปรับพื้นที่ กวาด เศษไม้นะครับ ตอนนี้ผมใกล้เข้าใกล้ไม่ได้ครับ มันเขาทำงานอยู่ไม่อยากกวนนะครับ เอาผมแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือรถตักของทหารช่างนะครับ ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่ของ เคลียร์เศษไม้นะครับ รุ่น Komatsu นะครับ ที่จริงผมจะไกลที่จริงผมจะถ่ายถ่ายใกล้ๆนะครับ แต่ผมเกรงใจเขานะครับ มัน มันเครื่องจักรหนักมันเดี๋ยวกว่าอันตรายนะครับ นี่ครับ โอ้มาละ โอ้ แรงมากครับผู้ชม ที่พอแค่นี้นะครับ ถ้าคลิปจบแล้วก็กดติดตามช่องผมนะครับ ชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับ คลิปนี้สวัสดีครับ